ต้มกุ๊ยครับ ขนงคะน้าหมูต่อนี่อาหารของข้าวต้มกุ๊ย อืม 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 นี่นี่ข้าวต้มไม่ร้อนกำลังอร่อยเลยข้าวต้มหอม มีต้มสดร้อนๆเลยครับนี่ดู อืม อ่าอืมนะคนถ่ายยังฉุนหอม อืม โอ้ลง สุดยอดอืมเดี๋ยวลองอย่าง อืมร้อน ร้านอ้อยข้าวต้มท่าข้าม อร่อยจริงมาครับลอง อีกหนึ่งเมนูครับปลาหมึกผัดไข่เค็มเด็ด มาแล้วต้องสั่ง อืมอร่อย อืม อืม อร่อย ต้องลอง ปลาหมึกผัดไข่เค็ม อ้อยข้าวต้มท่าข้ามสิงห์บุรีครับ ลองให้ได้นะอร่อยจริง ยอดนี้อร่อยมาก นี่